ขอสวัสดีทุกคนด้วยเนาะทุกคนเนี่ยมาเล่นเกม Roblox นั่นเองเนาะใน map Brookhaven นั่นเองทุกคนซึ่งที่ทุกคนผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมารีวิวเนาะก็เป็นรีวิว game pass ทุกอย่างในแบบนี้เนาะทุกคนว่ามันมีอะไรกันบ้างเนาะอันแรกนะครับเรามาเริ่มก่อนที่ผมจะไปพูดเนี่ยก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมนะทุกคน ที่สำคัญเนี่ยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับโอเคเราไปดูกันก่อนนะว่ามี game pass อะไรกันบ้าง game pass อันแรกนะครับ game pass penthouse ทุกคนซึ่งทุกคนเนี่ยจะต้อง มาที่ตรงนี้นะครับ มาทุกคน บ้านเพนท์เฮาส์นะครับคือนี่นะครับทุกคนเห็นปะนี่ไงเพนท์เฮาส์ ซึ่งทุกคนเนี่ยจะต้องเสีย150 Robux ก่อนนะครับถึงจะสามารถสร้างได้เนาะ game pass ต่อไปเนาะ game pass ไฟไหม้บ้านอันนี้ผมซื้อไปแล้วนะครับทุกคนแล้วจริงๆนะผมซื้อไปแค่ 3-4 อันเองมั้ง ต่อมา game pass premium เนาะทุกคน game pass premium เนี่ย มันจะได้ของหลายอย่างเนาะทุกคนเช่นแบบว่า ได้ทั้งรถนะทุกคนมานี่เห็นปะก็จะเป็นแบบว่า เห็นปะทุกคนสีขาวเนี่ยผมไม่แน่ใจอ่ะผมขอเรียกว่าสกูตเตอร์แล้วกันอ่ะเอ้ยไม่ใช่สกูตเตอร์ดิสเก็ตบอร์ดแล้วกัน ง่ายๆว่า ไม่รู้เหมือนกันผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนผมก็เลยเรียกว่าสเก็ตบอร์ดไปก่อนแล้วกันเนาะทุกคนเห็นป่ะทุกคนสัญลักษณ์ติดดาวเนี่ยเราสามารถที่จะกดได้เนาะทุกคนเห็นป่ะเห็นป่ะถ้าเกิดเรายังไม่ได้ซื้อทุกคนมันก็ยังกดไม่ได้ถูกป่ะล่ะแต่พอเราซื้อเสร็จปุ๊บใช่ไหม เราก็จะสามารถกดใช้ได้เลยเนาะทุกคน ทีนี้เนี่ยมันจะมีส่วนของหน้าตาด้วยนะครับ หน้าตาเนาะ หน้าตาที่เป็น game pass เอ้ย คนละอัน <laughs> โอเคครับทุกคนก็ มันจะสามารถที่จะปรับเพิ่มความเร็วอะไรด้วยในรถได้ด้วยเนาะทุกคน เดี๋ยวเราไปดู game pass ต่อไปกันก่อนนะว่า game pass ต่อไปเนี่ยคืออะไรเนาะทุกคนโอเคครับไป game pass ต่อไปเนาะก็คือ game pass Music Unlock นั่นเองทุกคนบอกว่า เวลาที่เราเนี่ยขับรถใช่ปะสมมติว่าเราจะขับสเก็ตบอร์ดอย่างเงี้ยเราก็สามารถทุกคนมาผมจะ มาให้ดูสมมติผมขับรถสีม่วงคันนี้นะทุกคนคือเราจะสามารถขับรถและเปิดเพลงได้ด้วยเว้ยทุกคน สามารถแต่ทุกคนจะต้องหา ID เพลงก่อนนะแต่ตอนนี้ช่วงนี้คือแบบว่าเพลงที่แบบเคยใช้ได้เมื่อก่อนตอนนี้คือมันเริ่มใช้ไม่ได้แล้วนะครับก็คือมันจะใช้ได้แค่บางเพลงเนาะทุกคนซึ่งตอนนี้ผมเองก็ ไม่รู้เหมือนกันว่า ID เพลงมัน คือ มันมีอะไรบ้างผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคนแต่ว่าถ้าทุกคนเนี่ยใส่ ID เพลงถูกแล้วทุกคนสามารถที่จะใส่เปิดเพลงแล้วก็สามารถที่จะเข้าเปิดเพลงแล้วเพลงมันจะขึ้นอัตโนมัติเลยครับคุณผู้ชม เหมือนคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องไปหาตามในคลิปของคนอื่นนะครับทุกคนอ่ะประมาณนี้เนาะทุกคนเดี๋ยวเราไปดู game pass ต่อไปกันดีกว่า game pass ต่อไปนะครับก็คือ game pass Visual Upgrade นั่นเองนะครับทุกคนซึ่ง game pass เนี่ยผมซื้อไว้แล้วเว้ยทุกคน เป็น game pass ที่เราจะสามารถเพิ่มความเร็วได้เนาะทุกคนนี่ สมมติว่าผมซื้อสเก็ตบอร์ดใช่ปะให้ทุกคนนะครับปรากฏที่ปุ่มนี้ทุกคนที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะกด max speed ได้เนาะเป็น 35 คือมันก็จะเร็วอ่ะจะเร็วกว่า 25ถามว่าเร็วกว่าเยอะไหมก็เอาตรงนั้นมันก็ ประมาณนึงนี่แหละประมาณนึงแหละแต่ว่าถ้าหากว่า ก็เอาจริงๆนะมันก็ใกล้เคียงกันผู้ชมก็ใกล้เคียงกัน ส่วนตัวแนะนำว่าให้ซื้อไปก็อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วทุกคนเพราะว่าจริงๆมันก็ความเร็วใกล้เคียงกันมากๆเลยอะ อันต่อไปเนาะอันต่อไปเนี่ยจะเป็น Speed Unlock เนาะ นี่ Speed Unlock เนี่ยก็คือแบบว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเอาไอ้ตรงนี้ออกไปได้เว้ยคือเราสามารถที่จะเอาความเร็วออกไปได้ จากตัวเราอะจาก ID เราอะนั่นแหละประมาณนั้นแหละทุกคนอ่ะ ก็มาได้แหละทุกคนไม่มีอะไรมาก ส่วนไอ้เนาะ Disaster Part จะเป็นในหมู่บ้านเนาะทุกคนซึ่งทุกคนเนี่ยจะต้องกดไปก่อนเนาะ ถ้าไม่ผิดนะทุกคนมันน่าจะอยู่แถวตรง แถวนี้แหละทุกคนอ่ะทุกคนก็ลองไปสร้างดูกันแล้วกันเนาะ ถ้าใครที่ซื้อเนี่ยก็น่าจะมีขึ้นแหละ อ่ะ game pass ต่อไป game pass เดมแบบก็คือบอกว่าเป็น game pass ที่เราสามารถที่จะกดทาสีแล้วให้มันมีปุ่มบ้านอะไรขึ้นมาทุกคนประมาณนั้นแหละ ซึ่งส่วนตัวผมไม่ได้ซื้อนะแล้วอีกอย่างคือ ผมไม่ได้ซื้อทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดอนาคตเดี๋ยวผมซื้อเดี๋ยวผมก็อาจจะมารีวิวให้ผู้ชมได้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะทุกคน game pass อันต่อไป game pass Visual Pack เอ้ย Visual Pack ถ้าผมพูดผิดอะไรก็ขออภัยด้วยทุกคนเพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะเนาะทุกคนอ่ะ Visual Pack เนี่ย จะเป็น game pass ที่แบบว่าเราสามารถที่จะใช้รถอ่ะสมมติว่ารถขนาดที่มันล็อกใช่ปะคือเราเนี่ยจะสามารถใช้ได้เว้ยทุกคน เห็นปะเนี่ยรถพวกเนี้ยที่มันล็อกไว้เนี่ยคือเราจะสามารถใช้ได้นะครับ อ่ะประมาณนี้แหละทุกคน game pass อันต่อไปเนาะ game pass และ unlock เป็น game pass ที่ดินทุกคนก็นั่นแหละทุกคนก็ น่าจะบ้านนี่แหละมั้งเนี่ยก็บ้านแถวนี้แหละทุกคนอ่ะประมาณนี้เนาะ game pass อันต่อไปคือ game pass มาครับซึ่งนี่ผมก็ซื้อไว้แล้วนะครับทุกคนเนี่ยผมซื้อไว้ตั้งแต่ หลายเดือนแล้วทุกคนนะอันนี้ผมซื้อไปอันแรกเลยนะมั้งถ้าจะไม่ผิดนะน่าจะซื้อไปอันแรกเลยแล้วก็ซื้อไอ้ที่เพิ่ม speed ถึง35ประมาณแหละ ส่วนอันอื่นผมก็ไม่แน่ใจกับผมซื้อเมื่อกี่เดือนก่อนผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าบางอันผมก็ซื้อมานานแล้วอะทุกคน อันนี้เนาะทุกคน Face Unlock นะครับทุกคน120อิฟใช่ไป120 Robux นะครับทุกคน คือเราอ่ะจะสามารถใช้หน้าได้เว้ยทุกคน สามารถใช้หน้าที่มันล็อกได้นะครับ ทุกคนนะ ดูนะทุกคน มันจะมีหน้าล็อกเราอยู่นะครับ ทุกคนเห็นปะ คือเราจะสามารถใช้ได้เว้ยทุกคน ประมาณนี้เนาะทุกคน ประมาณนี้ ประมาณนี้ ต่อไปครับ game pass สุดท้ายเนาะ game pass Instant Unlock นี่เลยครับผม นี่เลย นี่เลย นะทุกคน ก็จะเป็นอันนี้เนาะทุกคนเนี่ย บ้านที่ 34 กับบ้านที่ 33 นะครับทุกคน ประมาณนี้แหละทุกคน เอากดผิด นี่แหละทุกคนอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคน ผมก็นำทุกคนเนี่ยมารีวิว game pass ทั้งหมดเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่า game pass พรีเมียม game pass แบบทาสี จริงๆแล้วทาสีผมก็ไม่ได้ จริงๆแล้วถ้าเกิดทาสีทุกคนสามารถที่จะกดซื้อแล้วมันจะมีปุ่มซื้ออะไรอีกทีนึงทุกคนเนี่ยก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันเนาะ ก็ผมแค่มาอธิบายเฉยๆว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็แบบใช้อะไรทำอะไรได้บ้างแค่นั้นแหละทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับทุกคน ที่สำคัญเนี่ยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย